เปิ้ลไอริณเปิดใจหลังเคยแช่งใบเตยเมื่อ เก้า ปีก่อนวันนี้เป็นจริงแล้ว สำหรับสองนักร้องสาวใบเตยอาสยามและเปิ้ลไอริณศรีแก้วที่เคยเปิดศึกกันเมื่อ เก้า ปีก่อนจากเรื่องที่เปิ้ลไอริณเคยออกมาโวยวายว่าใบเตยก็ก๊อปปี้ เอ็ม วี ของตนจนมาถึงเรื่องที่ใบเตยหึงแฟนหนุ่มดีเจแมนพัฒนพลสั่งให้แฟนไปจัดการคุยกับคนสร้างหนังให้ตัดฉากเลิฟซีนที่เล่นกับเปิ้ลไอริณในภาพยนตร์เรื่องบุญเพ็งหีบเหล็กอย่างดุ เดือดออกซึ่งในตอนนั้นเปิ้ลออกมาตั้งโต๊ะแถลงแฉว่าดีเจแมนขอนอนกับตนถึงสามครั้งพร้อมกับบอกให้ใบเตยอาสยามออกมาขอโทษตน เรื่องราวผ่านไป เก้า ปีหลังจากที่ใบเตยอาสยามถูกอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องใบเตยและดีเจแมนจากคดีแชร์ฟอเร็กซ์ลบ สาม ดี และศาลไม่ให้ประกันตัวทำให้ทั้งคู่ต้องเข้าเรือนจำก็ได้มีการขุดคลิปต่างๆของใบเตยออกมาแชร์ทั่วโซเชียลและเรื่องราวระหว่างใบเตยกับเปิ้ลไอริณก็เป็นอีกหนึ่งคลิปไวรัลที่เปิ้ลเคยพูดไว้ว่าถ้าไม่ยอมขอโทษได้ไป นอนหนุนแอร์เมสในตารางแน่นอนฝากไปบอกเขาด้วยพร้อมแคปชั่นว่าคำสาปจากเปิ้ลไอริณเมื่อ เก้า ปีที่แล้วสำแดงฤทธิ์เปิ้ล and ใบเตย ล่าสุดเปิ้ลไอริณได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าเปิ้ลเคยไปแช่งเขามากกว่ามั้งเปิ้ลว่านะไม่ว่าเปิ้ลจะแช่งใครก็ตามเปิ้ลอย่ากอโหสิกรรมมากกว่าเพราะ timing นั้นเปิ้ลค่อนข้างอ่อนแอพอสมควรส่วนตัวเราไม่ชอบเห็นใครซ้ำเติมใครแล้วเปิ้ลไม่อยากเป็นคนแบบนั้นด้วยถ้าย้อนกลับไปได้เราก็จะไม่เลือกแช่งใครทั้งสิ้นอยากอโหสิกรรมให้ทุกคนค่ะ